ขึ้นโน่ก็อยู่นะลงหัวเม็ด
ครับ
โอ้ยใช่ไหม
ครับ
นี่เราเขากับใครเดี๋ยว ขึ้นต้นเปล่าเลยต้นหลวงนู่นลงลบมา เป็นพวกมันเลย ครับ เอสเปรสโซ่
เอาเลยครับ มีไหม
มีต้นไม้จะมีใบพัน
ไม่นี่ไม่เอาได้อ่ะดีจริง จริงไปก่อน วันหนึ่ง ครับ วันหนึ่งก็ตกประมาณ 900 หรือ 700-800 ประมาณนั้นคือพัน
โกโก้ ไม่เอานมข้น เอาเป็น
น้ำตาล
ค่ะ
กินเรือ
กินไปนั่นแหละ
ก้มเลย
ไม่ปลือ
นี่กินแต่กาแฟดำไม่ใช่
แต่ถ้ากาแฟดำเฉยๆไม่แก่ ไม่แก่
นี่บอกกาเก้เลยแต่ว่า
ก็ว่าโกโก้ถ้ากินทุกวันนั้นในความจำมันไม่ลง เออ3 วัน 2 คืน ดีว่ายกเลิกไป 50 คน 3 วัน 2 คืนอีกจะต่อ แก่แล้วนี่ ตอนนี้กำลัง รับให้ผู้เด็กเล็กนะ จ้า อร่อย
แต่ว่า
กาแฟเอาว่าเช้าเป็นกาแฟเพราะวันเที่ยงเอาผิดเดียว เพราะว่าอยากกินน้ำอย่างเดียว
เต็มเลยปลาเลยก็ต้องเจ๊เดียว
มะนาว
ก็ลูกเรามาบอกว่า
โอ้
3 วัน
วันไหน
วันนี้ต่อเช้าเราอยู่3 วัน
ได้ได้ได้
เดี๋ยวมึงจะได้เนาะ
ต้องปัจจุบันเลย
เจียนก็กินฟรีเขาแหละแกว่าจามัน
เอาลาเต้
กินลงข้าวมากินเลย
ลาเต้ชูหมอลาเต้
ลาเต้หยอกก้าได้กว่า
ลาเต้นะลาเต้อย่าหยอกก้าลาเต้
ต้องจะเกี่ยวคนละ
เออว่าชื่อหมอมอกก้า
เหนียวแล้วมกข้าวก็เจ็ดซ้ำเลย
ไม่ใช่มอกก้าเหมือนไส้โกโก้
โซดาดำแดงวะไอ้ลาเต้โซดา ตาโลโก้เพชรตาโลโก้เพชร
ชูหมอเอาน้ำแดงแล้วนะเดี๋ยว
เนาะนักก้าถ้าบัตรเลยมีกี่
เดี๋ยวไป
ใต้โลโก้เนี่ยก้ามาก้ามาเดี๋ยวเต้ติด ลงก้าวมากิน
มือสั้นมาแล้วนู่นเลยนะ
เดี๋ยวนี้ติดขัดนี่เลยกัน
ได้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 เลยครับอยู่ที่การพิได้เลยได้เลยขอบคุณจ้า
งานเดือนหน้าหนูอยากดู
อุ้ย
โรนเลย
ว่านเกิน
โรนเลย
จริงเหรอบัง
ครับ
นี่หนูเดือนหน้ารถจะไม่ออกงานจะไม่เจ๊งแต่บอกว่าน้ำพึ่งวันมันน้ำพึ่งเดือนหน้า
นะ
ไอ้โลโก้กันเลยกัน
ครับ
นี่จะกินอะไรมั้ง
ไอ้โบเกี้ยวมะนาวก็ต้องทำไอ้โลโก้นี้
ค่ะมันไม่ได้ติดตาหวานนั่นมันต้องใส่แก
มันต้องทำคือมันสัญลักษณ์แบบนี้
เอาเลย
สุดยอดว่าเปือนในเกาะลิบง ไม่มีใครมานะ กาแฟยี่ห้อนี้ ได้เคยมามากๆเราไปดัก
คือเป็นไอ้กรีดยาง
อ๋อกรีดยางอยู่ที่เกาะลิบงเราอยู่ที่นี่เลยใช่ไหมคะเป็นคนเกาะลิบง
เป็นคนเกาะเดิมมันคนนครแต่มาปานาเป็นเกาะลิบง
อ๋อ นึกยังไงถึงทำกาแฟสดรถเคลื่อนที่อย่างนี้รถซาเล้ง
เพราะมันเป็นกาแฟที่เพื่อสุขภาพอ่ะเพราะเดี๋ยวนี้คนนิยมกินกาแฟสดกันมาก เพราะว่ามันไม่มีสารอะไรอื่นเจือปนมีกาแฟอย่างเดียวไม่มีอะไรอื่นปน
ของเรามีอะไรบ้างคะมีกาแฟสดมีเมนูอะไรบ้าง
มีมอคค่าอเมริกาโน่เอสเปรสโซ่คาปูชิโน่ลาเต้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เมกิอาโต้
แก้วละเท่าไหร่คะ
แก้วละ35 บาท
ร้อนนั่งเย็นใช่ไหม
ร้อน30 บาท เย็น35
เราขายตรงไหนบ้างคะ
คือปกติจะอยู่ที่หัวโค้งเนี่ยที่ มีต้นหมาก ที่ในเฟซก็เขียนว่ากาแฟป่าหมาก
ครับ
อ๋อแต่เราขายทั่วเกาะลิบงเลย
ทั่วเกาะที่มีกิจกรรมก็ไป สมมติว่ามีหลังเขามีกิจกรรมผมก็ไปขาย
ค่ะ
ขี่ไปทั่วเกาะรอบเกาะ
ค่ะต่อวันได้แก้วกี่แก้วคะเยอะไหม
วันหนึ่งก็ตกประมาณสัก70-80 แก้วหรือนั่นคือมีกิจกรรมเยอะๆก็เป็น100 แก้วก็ถึง ถ้ามีกิจกรรม
ชงทันหรือเปล่าครับในคนเดียวนะครับ
นะครับ
ชงทันไหมชงทันไหม
ชงทันไหมคะชงทันไหม
จะมี2 คนครับแต่พอดีภรรยา ไปประชุมอสมอยู่ตอนนี้
อ๋อทำกันสองสามี
เพื่อนผมมา
แล้วเรากรีดยางด้วยนะ
ติดอย่างด้วย
รายได้เป็นไงครับ
ครับพออยู่ได้เนี่ย
ค่ะ
<laughs> คือ
เราขายตั้งแต่
ประมาณตี 9ถึงเนี่ยประมาณบ่าย 4
ค่ะ ร้านกาแฟของเราชื่ออะไรอะคะ
นี่กูคอฟฟี่
คูคอฟฟี่
ลูกค้าส่วนใหญ่จะเป็นพวกไหนครับที่มาทาน
คือนักท่องเที่ยวอ่ะ คือนักเที่ยวเขาก็นิยมกินกัน ส่วนมากเขาก็มาถึงเขาก็โอ้ เกาะลิบงมีเกาะกาแฟสดด้วยเว้ย
อ่า
มีเคล็ดลับการชงยังไงให้อร่อยครับเคล็ดลับการชง
คือทางนู้นเขาสอนมาให้อ่ะ
ครับ
คือเขาจะให้สูตรของเขามา
แล้วก็ตามความชอบของลูกค้าใช่ไหม
บางคนถ้าเกิดลูกค้าชอบหวานก็ เติมนมถ้าเกิดว่าลูกค้า กาแฟว่าก็เพิ่มอีกช็อตนึงใช่ไหมก็ ปกติผมจะขายสองช็อต
ครับ
พอลูกค้าชอบก็เติมอีกช็อตเป็น3แล้วนะ
ค่ะเราขายมานานหรือยังคะ
ประมาณ3 เดือน
3 เดือน ผลตอบรับเป็นยังไงคะ
ก็อยู่พออยู่ได้โอเค
ค่ะช่วงโควิดนี้เริ่มหลังโควิดเนี่ยค่ะ
นั่นแหละพออยู่ได้แหละ แต่ว่านี่กลัวเราจะมีรอบที่2เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการน็อกดาวน์อีกเพราะตอนนี้มันมีเริ่มจะเป็นกันแล้ว
เรากลัวเนาะ เพราะสถานการณ์เริ่มดีขึ้นแต่ถ้าหากว่าเป็น
แล้ว ตรงพ่อมีความประกาศอะไรนี่ไหมที่อยู่ข่าวก็เชียงใหม่เชียงรายโดนแล้ว2 จังหวัดนี้
ค่ะ อืม
น้ำตาตกแล้วผู้ประกอบการนะ
ครับ
ค่ะ
ครับแล้ว
แขก
ช่วงหลังโควิดนี้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวจุดไหนบ้างที่เหลือบนเกาะลิบง
ส่วนมากก็ทั่วเกาะเลยไปหลังเขาไปสะพานหินไปดู
ทั่วเกาะ พยูน
ศูนย์ วิถีสัตว์น้ำของเกาะลิบงเขา
ครับ
ดูพยูน
แต่พอมีนักท่องเที่ยวมาเราก็เริ่มมีรายได้ขึ้น
มันมีรายได้ให้กับชาวบ้านนะ
ค่ะ
ครับ
พวกซาเล้งก็ได้มีโอกาสได้ขี่ได้บริการนักท่องเที่ยว
ค่ะ
ตอนนี้ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนไทยทั้งหมด
คนไทย
ค่ะ
ต่างชาติก็มีแค่ประมาณ 2%
อ๋อครับ
ที่เขาอยู่นี่
ที่อยู่มันไม่ได้กลับ
เหมือนลูกค้าสนใจก็จะต้องมาเที่ยวเกาะลิบง
ครับ
จะแวะมาชิมที่นี่ก็ต้อง
กาแฟสดเรามี
กาแฟสดเรามี
อ่า